นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ธรรมจริยาจาติ ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ใน ธรรมจริยากถา ว่าด้วยเรื่องการประพฤติธรรม เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีแด่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ขวนขวาย มาฟังพระธรรมเทศนาในวันธรรมสวนะ อันเป็นวันฟังธรรม และมีการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาให้กับตนเอง มีบุญมีกุศลเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในการแสดงพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ อาตมาภาพจะนำมงคลสูตรข้อที่สิบหก ว่าด้วยการ ประพฤติธรรม โดยนำมาจากหนังสือมังคลคติปณีแปลเล่มสาม นำมาเรียบเรียงเพื่อให้ญาติโยมฟังว่าพระพุทธเจ้า ตรัสมงคลให้ปฏิบัติกันอย่างไร คำว่ามงคล คือเหตุที่นำมาซึ่งความเจริญ คำว่าธรรมจริยา ในมงคลข้อนี้คือ การเว้นจาก อกุศลกรรมบถ และให้ตั้งอยู่ในกุศลกรรมบถ คำว่าการประพฤติ คือความเป็นไปอันเกี่ยวด้วยการกระทำหรือการปฏิบัติตน คำว่าธรรมคือคุณความดี พระอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ในอรรถกถา มงคลสูตรว่า การประพฤติกุศลกรรมบถสิบประการคือเว้นจากการทำชีวิตสัตว์ให้ ตกร่วงไป เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูดคำหยาบ เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ไม่โลภอยากได้ของคนอื่นไม่พยาบาทปองร้ายคนอื่นเห็นชอบตามทำนองครองธรรม ชื่อว่า ธรรมจริยา วรรณนาแห่งฉัตรสูตร ในพุทธิยวรรค ทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า กุศลกรรมบถสิบประการชื่อว่าความประพฤติธรรม และความประพฤติธรรมอย่างสม่ำเสมอ พระอรรถกถาจารย์กล่าวคำนี้ไว้ในอรรถกถามงคลสูตรว่า ความประพฤติธรรม หรือความประพฤติไม่ปราศจากธรรมชื่อว่าธรรมจริยา ในวรรณนาแห่งสาเลยกสูตรว่า ความประพฤติธรรมชื่อว่าธรรมจริยาคือกระทำตามธรรม ในฎีกาแห่งสาเลยกสูตรนั้นว่า เจตนาความตั้งใจชื่อว่าธรรมจริยา เพราะบุคคลย่อมประพฤติธรรมด้วยเจตนา ธรรมชาติใดไม่ปราศจากธรรม ธรรมชาตินั้นชื่อว่าธรรม ธรรมและความประพฤติชื่อว่า ธรรมจริยา การประพฤติธรรมบัณฑิตพึงทราบว่าเป็นมงคล เพราะเป็นเหตุแห่งอิฏฐผล คือผลที่น่าพอใจ มีความการเกิดในสวรรค์เป็นต้น พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่พราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลาย จึงได้ตรัสไว้ใน สาเลยกสูตรว่า ดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลาย สัตว์บางพวกในโลกนี้เบื้องหน้าแต่ตายเพราะตายแต่ ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะธรรมจริยะสมจริยา คือการประพฤติธรรมอย่างสม่ำเสมอนั่นเป็นเหตุ ธรรมจริยะสมจริยา คือทางกายมีสามอย่าง ทางวาจามีสี่อย่างทางใจมีสามอย่าง ดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายก็ทำจริยะสมจริยาทางกายสามอย่างคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมเป็นผู้ละการยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไป เว้นขาดจากการยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไป ผู้มีท่อนไม้มีสัตตา อันวางไว้แล้ว มีความละอายประกอบด้วยความเอ็นดู เป็นผู้เกื้อกูลอนุเคราะห์สรรพสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ เป็นผู้ละอทินนาทาน เว้นขาดจากอทินนาทาน ทรัพย์ อุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของบุคคลอื่นที่อยู่ในบ้านหรือในป่า เป็นผู้ไม่ถือเอาทรัพย์ที่เขาไม่ให้ โดยจิตเป็นเหตุแห่งขโมย เป็นผู้ละกาเมสุมิจฉาจาร เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารคือหญิงที่มารดารักษาบิดารักษาพี่น้องชายรักษาพี่น้องหญิงรักษา ญาติรักษา เป็นหญิงมีสามีเป็นหญิงมีสตรี หญิงที่บุคคลพร้อมด้วยกลุ่มดอกไม้เพื่อมั่น ผู้ ไม่ถึงความล่วงละเมิดหญิง ธรรมจริยะธรรมจริยาทางวาจามีสี่อย่าง บุคคลบางคนใน โลกนี้ ย่อมเป็นผู้ละมุสาวาทเว้นขาดจากมุสาวาทไปในสภาก็ดีในบริษัทก็ดี ในท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ในท่ามกลางเสนาก็ดีไปในท่ามกลางแห่งตระกูลก็ดี ถูกเขาอ้างเป็นพยานซักถามว่าแน่พ่อ ท่านจงมาท่านเห็นอย่างไร จงเบิกความอย่างนั้น บุคคลนั้นเมื่อไม่รู้ก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่รู้ เมื่อเห็นก็บอกว่าข้าพเจ้ารู้เมื่อไม่เห็นก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่เห็นหรือเห็นก็บอกว่าข้าพเจ้าเห็นย่อมเป็นผู้ไม่กล่าวสัมมัปปชานะนุมุสาวาทคือการพูดเท็จทั้งที่รู้เพราะเหตุแห่งตัวเองเพราะเหตุแห่งคนอื่นหรือเพราะเหตุแห่งอามิสคือ สินบนเพียงเล็กน้อย เป็นผู้ละคำส่อเสียดเว้นขาดจากการกล่าวส่อเสียดฟังข้างนี้แล้วไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายบุคคลอื่นหรือฟังข้างโน้นแล้ว ไม่มาบอกแก่บุคคลข้างนี้เพื่อทำลายข้างโน้น เป็นผู้สมานคนทั้งหลายที่แตกกันแล้วหรือสนับสนุนคนที่พรั่งพร้อมอยู่กันด้วยดีแล้วเป็นผู้มีชนเป็นผู้มีความสามัคคีเป็นอย่างยิ่ง ยินดีแล้วในหมู่คนผู้มีความสามัคคีชื่นชมในคนผู้มีความพร้อมเพรียง ย่อมเป็นผู้กล่าววาจาเป็นเครื่องทำคนให้สามัคคีเป็นผู้ละคำหยาบเว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบเป็นผู้กล่าววาจาไม่มีโทษ คำสนอหูคำเป็นที่รักคำที่พูดจับใจ เป็นสำนวนชาวเมืองที่ถ้อยคำที่น่าพอใจของบุคคลเป็นอันมาก คำชอบใจของคนเป็นอันมากเป็นผู้ละการกล่าวคำเพ้อเจ้อเว้นขาดจากการกล่าวคำเพ้อเจ้อเป็นผู้มีปกติกล่าวในเวลาที่สมควร ล่าวคำจริงกล่าวอาศัยอรรถคือเนื้อความกล่าวอาศัยธรรมคือคนมีศีลมีธรรมกล่าวอาศัยวินิจฉัยคือระเบียบสำหรับกำกับความประพฤติให้มีแบบแผนเป็นอันเดียวกัน เป็นผู้กล่าววาจามีหลักฐานกล่าวคำเหมาะตามกาลกล่าวคำที่ห้ามีที่สุดประกอบด้วยประโยชน์ ธรรมจริยะสมาจริยาทางใจมีสามอย่าง ดูก่อนพราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มากไปด้วยความไม่เพ่งเล็งเป็นผู้ไม่เพ่งเล็งทรัพย์เป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจ ของบุคคลอื่นว่า ไฉนหนอทรัพย์ของบุคคลอื่นจักพึงเป็นของเรา อันหนึ่งย่อมเป็นผู้มีจิตไม่พยาบาทเป็นผู้มีความดำริในใจ อันไม่ชั่วร้ายว่า ขอสัตว์เหล่านี้จงอย่ามีเวรกัน จงอย่ามีความคับแค้นจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์มีความสุขบริหารตนเถิดอันหนึ่งย่อมเป็นผู้มีความเห็นชอบมีความเห็นอันไม่วิปริตว่า ทานที่บุคคลให้แล้วมีผลการบูชาที่บุคคลบูชาแล้วมีผล การเซ่นสวงที่บุคคลเซ่นสวงแล้วมีผล ผลและวิบากของกรรมทั้งหลายที่บุคคลทำดีทำชั่วมีอยู่ในโลกนี้ในโลกหน้านี้ มารดามีบิดามีสัตว์ผู้ลอยมาเกิดมีสมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปตามธรรมผู้ปฏิบัติชอบผู้ประกาศทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกหน้า ด้วยปัญญา อันยิ่งเองมีอยู่ในโลกสัตว์บางพวกในโลกนี้เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อย่างนี้เพราะธรรมะสัจจาริยะสมจริยาเป็นเหตุถ้าว่าบุคคลเป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมประพฤติชอบพึงหวังว่า เราอยู่ร่วมกับกษัตริย์มหาศาลก็ข้อที่บุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไป พึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับกษัตริย์มหาศาลเป็นฐานะมีอยู่ คำที่เรากล่าวนั้นมีอะไรเป็นเหตุเพราะเหตุว่าบุคคลนั้น ย่อมเป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมประพฤติชอบดูก่อนพราหมณ์และคหบดีทั้งหลายถ้าว่าบุคคลผู้ประพฤติธรรมประพฤติชอบเป็นปกติพึงหวังได้ว่าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไป เราพึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับ พราหมณ์มหาศาลคหบดีมหาศาล เทวด หกชั้นพรหมสิบหกชั้นเป็นฐานะมีอยู่ คำที่เรากล่าว มีอะไรเป็นเหตุเพราะเหตุที่ว่าบุคคลนั้นย่อมเป็นผู้ประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอ ดูก่อนพราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย ถ้าว่าบุคคลเป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอพึงหวังว่า ไฉนหนอ เราพึงทำให้แจ้ง บรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติชื่อว่าหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไป แห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญา อันยิ่งเอง ในทิฏฐธรรมบุคคลทำให้แจ้ง บรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติชื่อว่าหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไป แห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งในทิฏฐธรรมเป็นฐานะมีอยู่ คำที่กล่าวมีอะไรเป็นเหตุเพราะเหตุว่าบุคคลเป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมประพฤติชอบอย่างนี้ ส่วนในอรรถกถา ปฐมปฐมปัณณาสนายขันธวะ อาภะอรรถกถาจารย์กล่าวว่า อุปนิสัยเหล่านี้มีสามอย่างคือทานุปนิสัย ได้แก่ความประพฤติเคยชินเป็นพื้นมาจากสันดานเกี่ยวกับทาน สีลูปนิสัยได้แก่ความประพฤติที่เคยชินเป็นพื้น มาจากสันดานเกี่ยวกับศีลภาวนูปนิสัยได้แก่ ความประพฤติที่เคยชินเป็นพื้นมาจากสันดานเกี่ยวกับภาวนา ในอุปนิสัยสามอย่างทานุปนิสัยและสีลูปนิสัยมีกำลังแต่ภาวนูปนิสัยมีกำลังมากกว่าเพราะว่า ทานุปนิสัยและสีลูปนิสัย ย่อมยังสัตว์ให้บรรลุได้เพียง มรรคสามผลสามเท่านั้น ส่วนภาวนูปนิสัยย่อมยังสัตว์ให้บรรลุอรหันต์ได้ ภิกษุผู้ตั้งอยู่ในอุปนิสัยมีกำลังเมื่อภาคเพียรพยายามไป ย่อมตัดเครื่องผูกอันเป็นส่วนเบื้องต่ำทั้งห้าเสียได้ แล้วยังมรรคและผลสามประการให้เกิดได้ ต่อไปนี้จะนำเรื่องพระมิรกะเถระมาสาธก เรื่องมีว่าพระมิรกะเถระในครั้งเป็นกระหัตเลี้ยงชีวิตด้วยการทำปาณาติบาตด้วยการดักฟาบดักบัวไว้ในป่าเป็นจำนวนมาก สะสมบาปไว้เป็นจำนวนมาก วันหนึ่งเขาบริโภคเนื้อปิ้งแล้วเกิดการกระหายน้ำเขาจึงเปิดหม้อน้ำที่ตั้งอยู่ในที่ใกล้ๆพระเถระผู้อยู่ป่ารูปเดียวที่กำลังเดินจงกรมอยู่ เมื่อไม่เห็นน้ำเขาก็โกรธจึงพูดว่า ภิกษุบริโภคอาหารที่คฤหัสถ์ บดีให้แล้วแต่มัวแต่นอนไม่ตักน้ำไว้ในหม้อเสียเลยพระเถระได้ยินแล้วคิดว่า หม้อน้ำของเราก็ตักไว้เต็ม เมื่อนายมิรกากล่าวอย่างนี้ แล้วก็เดินไปดู เห็นหม้อน้ำเต็มเปี่ยม ภิกษุจึงเอาสังสำหรับตักน้ำตักให้เต็มแล้วส่งให้นายมิรกะ นายมิรกะดื่มน้ำแล้วมีจิตสังเวชว่า หม้อที่เต็มไปด้วยน้ำมีอยู่อย่างนี้ อาศัยกรรมของเราแท้ๆจึงได้กลับเป็นหม้อน้ำที่ไม่มีน้ำไปเสียได้ ตัวของเราในอนาคตจะเป็นเช่นไร แล้วพูดกับพระเถระว่า ขอท่านจงบรรพชาให้กับผมเถิดพระเถระบอกสัจจะปัญจกกรรมฐานบวชเป็นสามเณร ภาพสถานที่ที่เขาฆ่าเนื้อและสุกรเป็นจำนวนมาก ภาพที่เขาดักบ่วง มาปรากฏแก่เขาในขณะปฏิบัติธรรมทำกรรมฐานกำหนดทีไรเห็นภาพที่ตนฆ่าสัตว์มาปรากฏอยู่เสมอ เมื่อเขาระลึกนึกถึงกรรมที่ได้กระทำไว้ ความเร่าร้อนก็เกิดขึ้นในร่างกาย จิตไม่ดำเนินไปสู่วิถีแห่งกรรมฐานประดุจว่าโคดื้อไม่เดินไปตามรอยไถ เธอถึงความไม่ยินดีในการบวชเพราะคิดว่า เราจะทำประโยชน์อะไรด้วยความเป็นภิกษุ แล้วไปสู่ที่อยู่ของพระเถระกล่าวว่า กระผมไม่สามารถที่จะกระทำสมณธรรมได้พระเถระบอกอุบายว่า เธอจงไปตัดไม้มะเดื่อมาทำเป็นกองให้ใหญ่ๆเมื่อเขาทำแล้วก็ถามว่าบัดนี้จะให้ผมทำอะไรอย่างไรต่อไป พระเถระบอกว่าเธอจงเผากองไม้นั้นเสีย เขาจุดไฟใส่เข้าไปทั้งสี่ด้าน ไฟก็ไม่ไหม้ไม้พระเถระจึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นเธอจงหลีกออกไป แล้วพระเถระทำปฐพีให้แยกออกเป็นสองส่วนแล้ว หยิบเอาไฟประมาณเท่าแสงหิ่งห้อยมาจากอเวจี ใส่ไป ในกองไม้ พระเถระเผากองไม้ใหญ่เพียงชั่วพริบตา เหมือนเผาใบไม้ที่แห้งพระเถระได้แสดงอเวจียังความสังเวชให้เกิดแก่เธอว่า ถ้าเธอจักสึกเธอจักไหม้ในอเวจี ตั้งแต่เห็นอเวจีก็ครั่นคร้าม จึงได้ถามว่า พระพุทธศาสนาเป็นเหตุนำสัตว์ออก จากทุกข์ได้หรือ พระเถระตอบว่าพระพุทธศาสนาเป็นนิยานิกะคือเป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากกองทุกข์มิรกะรับว่าผมจะทำการเบื้องต้น ให้พ้น จากทุกข์ให้จงได้ ท่านอย่าได้วิตกไปเลยครับตั้งแต่นั้นมามิรกะทำสมณธรรมภาคเพียรพยายามบำเพ็ญวัดปฏิบัติ เมื่อมีความง่วงก็วางวานที่เปียกไว้เหนือศีรษะ นั่งห้อยเท้าลงไปในสระน้ำวันหนึ่งมิรกะกองน้ำแล้ววางหม้อน้ำไว้ที่ผา คอยให้น้ำไหลเสด็จไหลไม่ขาดสาย พระเถระเทศนาแสดงแก่เธอว่า ยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีความหมั่นมีสติมีการงานสะอาดมีปกติใกล้ควรก่อนแล้วจงทำความสำรวมเป็นอยู่โดยธรรม และไม่ประมาทเธอได้น้อมคาถาทั้งสี่บาทมาไว้ในตนว่า อันคนผู้ชื่อว่ามีความหมั่น ก็พึงเป็นคนเช่นเราแม้ผู้มีสติก็เป็นคนเช่นเรา แม้ผู้ไม่ประมาทก็เป็นคนเช่นเราเหมือนกัน ท่านน้อมคาถานั้นมาในตนแล้วขณะย่างก้าวจงกรมก็ตัดสังโยชน์คือกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์ได้แก่ โอลัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์เบื้องต่ำห้าคือสักกายทิฏฐิ เห็นว่าเป็นตัวเป็นตน วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ศีลพตปรามาสความถือมั่นในศีลพจน์กามราคะความติดใจ ในกามคุณปฏิฆะความกระทบกระทั่งใจ ยังมรรคและผลทั้งสามให้บังเกิดขึ้น ดีกา ปฐมปัณณาสใน ขันธกาวะว่า อุปนิสัยคือทาน ชื่อว่าทานุปนิสัย ทานุปนิสัยย่อมมีได้เพราะความครอบงำความโลภอันมีกำลัง ในวัตถุทั้งหลายมีข้าวเป็นต้นบุคคลผู้มากไปด้วยทานุปนิสัยประกอบวิปัสสนาอยู่เนืองๆย่อมบรรลุอนาคามีผลได้ในไม่ช้าเพราะเป็นผู้ที่มีความตระหนี่ ได้กระทำไว้แล้วในเพราะการละกามราคะบุคคลผู้มีสีรูปนิสัยอันบริสุทธิ์เมื่อประกอบวิปัสสนาเนืองๆย่อมบรรลุอนาคามีผลได้ในไม่ช้า เพราะเป็นผู้มีความตระเตรียมอันได้ทำไว้แล้วเพราะเปรียบโทษคือกามคุณ ทานุปนิสัยและสีรู ปนิสัยจะเป็นอุปนิสัยมีกำลังเพราะได้ภาวนูปนิสัยเป็นสหาย ภาวนูปนิสัย เป็นภาวนาชื่อว่าเป็นอุปนิสัยมีกำลังเพราะเป็นเหตุที่วิเศษแห่งของความตรัสรู้ ภาวนาเป็นปัจจัยสำคัญของวชิรูปมญาณ ย่อมยังสัตว์ให้บรรลุอรหันต์ได้ มีข้อบ่งชี้ว่าพระมิลกะพระเถระ เห็นสถานที่ฆ่าเนื้อและสุกรเป็นอันมากและที่ที่ดังบ่วงทั้งหมดย่อมปรากฏโดยขณะจิตอันหนึ่งจิตของเธอไม่ดำเนินไปในวิถีแห่งกรรมฐานเหมือนโคดื้อไม่เดินไปตามรอยไถ พระมิลกะนี้เป็นผู้มีความเคารพมีความเชื่อฟังต่อการศึกษา เป็นผู้บำเพ็ญวัดและปฏิวัติมีศีลอันบริสุทธิ์จึงสมกับการปฏิบัติใน มงคลข้อว่า ธรรมจริยาการประพฤติธรรมให้สุจริตนั่นเองดังนี้เทวนาวสาเนในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจบุญกุศลที่พุทธศาสนิกชน ได้กระทำทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาเป็นต้น จงมาหนุนนำทำให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วย อายุวันนะสุขาภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติตามที่ได้ประพฤติปฏิบัติไว้ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในธรรมจริยากถา ว่าด้วยการประพฤติธรรมขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพะโรโค โค มาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะ ทานาสี เลสาเน วุฒาปจายโน ตาโร ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พะ ลัง
อะระหังสัมมาสัมพุท